ความดี พัฒนาทุกวัน จิตพลันก่อเกิดผ่องใส ทุกเส้นทางเดินเจริญก้าวไกล อยู่แห่งหนใด ชนไซยินยม ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรม ซึ่ง ออกอากาศสดเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาดีๆ 11:30 น.โดยประมาณ สำหรับวันนี้นั้นเป็นวันพุธที่ 17 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันขึ้น 7 ค่ำเดือนยี่ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามความดี เริ่มต้นตั้งแต่เช้า พร้อมด้วยลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง วันนี้ก็เช่นเดียวกัน มีโอกาสได้เดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดลพบุรี ไปยังอำเภอบ้านหมี่วัดหนองหินใหญ่นั้น สืบเนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกของการจัดให้มีการปฏิบัติธรรมกัน ก็ใช้เวลาในส่วนของการเดินทางนั้นก็น่าจะอีกสักราว 30 นาทีก็ถึงแล้ว ไม่ไกลไม่ไกลจนเกินไป นะแวะออกอากาศสดซะก่อน นะนี่ก็ไปทุกข้าวสารมาเพราะว่าในนามของรายการรัศมีธรรมเราก็ตั้งใจ ร่วมบุญในส่วนของการถวายข้าวสารนะสี่พี่น้องเขา ก็เป็นของดีนะที่ลาดบัวหลวงเขานิยมกันไว้อย่างนี้ ก็เลย นำมาฝากเมืองลพบุรีรวมถึงวันนี้ก็เตรียมข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์ระบบเสียงที่มีก็เอามาใช้ ร่วมในส่วนของการปฏิบัติ ให้เกิดความ สุขสันต์ เห็นท่านลงเฟซตั้งแต่เช้าเลย นะดูแลความเรียบร้อยครบครัน ห้องน้ำห้องท่าอาหารการกินที่พักรวมถึงในส่วนของสถานที่ปฏิบัตินั้นก็ ดูว่าจะลงตัวเพราะก็ทำกันมาอยู่แล้วทุกปีทุกปี รวมถึงวันนี้อากาศก็ดีๆคุณโยมวันนี้ลมเย็นๆพัดนะ ให้ ไม่มีความร้อนเข้ามาแผดเผานะวันนี้นะตั้งแต่เช้าเลย ไปรับบาตรนะเมื่อเช้าก็มีญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสได้เห็นหน้าเห็นตากันบ้างเพราะว่าสลับสายไป คือเราเองประจำเนี่ยอยู่สายตลาดอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าเป็นบางวันที่เห็นว่าสมควรแก่เหตุก็ ไปสายหมู่บ้านบ้างจะได้พบเจอญาติโยมบ้างสลับสับเปลี่ยนกันไป ก็เป็นความตั้งใจอย่างนี้ งั้นในบรรยากาศยามเช้า วันนี้ก็สดใสสดชื่นมากมีโดยเฉพาะแล้วในเรื่องของสวนป่าแก้วมณี ก็ดูว่าจะเรียบร้อยด้วยดีตรวจรับในส่วนของงานทั้งหลายที่มี วางแนวทาง นั่นก็ขอโมทนาบุญสำหรับนะท่านเจ้าภาพที่ทราบในส่วนของงานนะที่ได้กำหนดไว้ ทั้งงานปักเสาไฟทั้งงานเดินสายไฟแล้วก็เรื่องของการดำเนินงานในส่วนนี้ วันนี้โยมบ้านงามวงวานนะถวายเสามาอีกหนึ่งต้น เป็นต้นที่5แล้ว นะก็ให้อิ่มเอมเป็นปรี เริ่มถึงปัจจัย4ถวายบูชาธรรม นะแล้วก็กองทุนที่มีรวมแล้ว 5,000 บาท ก็ขอโมทนา เมื่อเช้าคุณพ่อชั้นนะทรัพย์ทรงก็นำปัจจัยมาถวาย 10,000 บาทเป็นค่าแมคโครที่จ่ายล่วงหน้า นะจริงๆจ่ายไปแล้วล่ะ ท่านก็นะมีศรัทธาถอนจตุปัจจัยมาแล้วก็ถวายนะจะได้ นะใช้เป็นประโยชน์ในส่วนของนะภูมิทัศน์ตามที่ตั้งใจ แล้วก็ถวายเสาอีกหนึ่งต้นนะเสาต้นที่ท่านจองไว้ ฉะนั้นเราได้เสาไฟมา5ต้นแล้วจะถึงครึ่งทาง ได้หรือไม่ก็ต้องอาศัยนะน้ำใจจากญาติโยมทั้งหลายร่วมด้วยช่วยกัน 0986813909 0986813909 นะก็เป็นความตั้งใจร่วมด้วยช่วยกันในส่วนของงานปักเสาไฟ เป็นเสาไฟคอนกรีตนะ แล้วก็ปักเรียบร้อยเรียงเป็นแถว มีระยะห่างเท่าๆกันแล้วก็พาดสายไฟสำหรับที่ใช้ไปในส่วนของปลายทางนั้น ก็เลยต้องออกในส่วนของกองบุญไว้ นะถ้าเป็นเสาไฟก็ 3,000 สายไฟก็ขดละ 1,500 บาทแล้วก็ค่าดำเนินงานก็เป็นทุนละ 1,000 บาท ก็ร่วมกันในส่วนนี้ฉะนั้นใครที่จะมีศรัทธามากในส่วนของความตั้งใจที่มากมีก็ เรียนเชิญร่วมกุศลได้หรือจะเหมาทั้งเซตนี้ก็ 5,500 บาท 1 เซตนะ ได้เสาได้สายแล้วก็ได้ค่าดำเนินงานก็จะได้อุ่นใจ ก็ฝากไว้นะเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ก็อย่างแสงสว่างนี่เป็นเรื่องสำคัญ กลางค่ำกลางคืนนั้นถ้ามีความสว่างไสวจะทำภารกิจในเรื่องของการปฏิบัติก็จะได้อุ่นใจ แต่มืดซะแล้วเนี่ยแหมบางทีก็เสียดายพื้นที่ไป คือพื้นที่โซนที่ให้แสงสว่างไว้เนี่ยก็จะใช้ตั้งแต่รอบเช้ารอบหนึ่งแล้วก็มารอบก่อน เช้ามืดอีกรอบหนึ่งนะก่อนรับอรุณวันใหม่รอบหนึ่งใช้ได้2รอบเลยทีเดียว แต่รอบกลางวันก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะเพราะว่าเป็นถนนที่ชาวนาเขาก็จะใช้ด้วย เราก็นะมาปฏิบัติธรรมในโซนนี้ แต่พอกลางค่ำกลางคืนที่บรรยากาศดีๆเราก็ไปใช้ตรงนั้น คือพื้นที่เนี่ยมีกว่า30ไร่ที่จัดสรรปันส่วนแบ่งออกเป็นส่วนต่างๆเอาไว้สำหรับการปฏิบัติ ซึ่งจะกำหนดในส่วนของการ วางงานไว้26 27 28นะศุกร์เสาร์อาทิตย์ส่งท้ายนะสำหรับเดือน มกราคมก็ว่างเว้นจากภารกิจใดก็เรียนเชิญกันโยม นอกเหนือจากนั้นแล้ววันที่4กุมภาพันธ์ก็อย่าลืมในเรื่องของ การเดินทางมาร่วมเททองหล่อพระ รถออกประมาณ 8:30 นนะอันนี้ไม่ต้องมาแต่เช้าเพราะว่าเขาหล่อตอนเที่ยง เราก็มาสายๆมา 8:30 นมาแบบสบายๆรถบัสนะ2ชั้นก็แจ้ง ในเรื่องของการจองรถไว้ นะโยมหลายท่านก็จองมาแล้วล่ะครึ่งคันแล้วตอนนี้ จะได้ดูว่า ล้นคันหรือไม่นะเพราะเดี๋ยวเสร็จเททองเสร็จก็จะมีวัดแห่งหนึ่งที่จะพาไป อยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะก็อยู่แถวๆสองพี่น้องนี่แหละนะเป็นวัดที่งดงามคือเขายกเอาสถาปัตยกรรมในต่างประเทศทั้งหลายมาไว้ที่วัดเขานั่นแหละ เดี๋ยวจะไปเซอร์เวย์ก่อนนะกำลังมีชื่อเสียงอยู่ช่วงนี้ เราก็แวะไปชมบ้างนะหล่อพระเสร็จเรียบร้อยได้ดีก็แวะไปชมบ้าง ในเรื่องของสถานที่ใกล้ๆนี้แล้วค่อยกลับนะจิตมันก็จะได้มีความสุขสันต์ได้สร้างพระพุทธรูปนะเอาไว้คู่กับสำนักเอาไว้บนศาลาปฏิบัติธรรมกัน แล้วก็ยังได้มาสุขสันต์ในการพบปะกันเจอหน้ากันบ้างนะบางคนก็ห่างเหินกันไปนานกว่าจะได้มาเจอกันก็ต้องรองานบุญ มาร่วมกันนะก็ต้องขอโมทนา งั้น 0986813909 นะ 0986813909 ก็ฝากไว้สำหรับเรื่องของบุญทั้ง3ส่วนนี้ บุญในส่วนของงานไฟที่มีบุญหล่อพระแล้วก็เดินทางมาก็จองรถจองราไว้ด้วยนะ บุญปฏิบัตินะแล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกัน นี่ก็เป็นความตั้งใจแล้วเดี๋ยวภาคค่ำ บรรยายในส่วนของการปฏิบัติเป็นเช่นไรก็คงจะมาเล่าสู่ญาติโยมได้ฟัง นะว่าเขามีสมาชิกมาปฏิบัติอย่างไรครูบาอาจารย์ท่านรับการแรกไว้เทศเนื้อหาสาระเป็นประโยชน์ในส่วนต่างๆไว้เนี่ยเราก็จะนำมาใช้แล้วก็จะเทศให้ญาติโยมได้ฟังด้วย ในค่ำนี้ ฉะนั้นในบรรยากาศของวันใหม่ก็ให้ญาติโยมทั้งหลายได้พัฒนาไว้ซึ่งคุณงามความดีวันนี้ก็เลยยกคำกรมประพันธ์ไว้ต้นบทว่า นะให้ญาติโยมได้พิจารณาให้ดีว่า นะคนเราเนี่ยถ้าขึ้นชื่อว่าทำดีถ้าอยู่ที่ไหนก็ตามทีก็มีแต่ความสุขใจ ฉะนั้นความดีพัฒนาทุกวัน จิตพันก็เกิดผ่องใส ทุกเส้นทางเดินเจริญก้าวไกล อยู่แห่งหนใดชนสายยินยม ชีวิตของคนเราคุณโยมไม่ว่าจะเดินที่ทางใดก็ตามแต่จะไปที่มืดจะไปที่สว่างจะไปที่ร้างหรือจะไปที่รกทั้งหลายเนี่ย เราเป็นคนพัฒนามีความดีเกิดขึ้นอยู่ร่ำไปเนี่ย คือพัฒนาได้ทุกวันว่างั้นเถอะนะแล้วก็รู้จักในการพัฒนาไว้ทั้งพัฒนาจิตใจของเราให้มันผ่องใสทุกเวลา นั้นความดีพัฒนาทุกวัน จิตพันก่อเกิดผ่องใสเนี่ยทุกเส้นทางเดินเจริญก้าวไกลไปที่ไหนก็ตามแต่ก็โยม ไอ้ที่อดก็จะไม่อด นะไอ้ที่ลำบากก็จะไม่ลำบาก นะไอ้ที่ทุกข์ยากก็จะเกิดความสบายได้ในส่วนนี้ ที่รกก็จะกลายเป็นสะอาดสะอ้านซะมากมี นะฉะนั้นทุกอย่างนะที่อุดมสมบูรณ์เกิดมีก็เพราะเราพัฒนาให้มันเกิดมีในสิ่งเหล่านี้ ด้วยใจด้วยจิตด้วยความตั้งใจของเรา นั้นทุกเส้นทางเดินเจริญก้าวไกลคือมันเจริญได้ทั้งนั้น คนก็เห็นเข้าเขาก็ศรัทธาเลื่อมใส เราอยู่แห่งหนใดก็ตามแต่ คนทั้งหลายก็สุขใจ เมื่อเราไปอนุเคราะห์สงเคราะห์เราไปเกื้อกูลกันเราไปให้ เหมือนญาติโยมทั้งหลายเนี่ยถ้าสังเกต เราเดินทางไปที่ใดก็ตามแต่ไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกล จะไปไหว้พระทำบุญที่ไหนเราก็ไปถึงอ้าวเจอตู้ก็หยอดตู้ไป เจอร้านค้าร้านขายก็อุดหนุนไป นะเจอบุญทานกุศลใดก็อ้าวไปร่วมโมทนากัน ไปก็ไปให้เขาทั้งนั้น ไปโดยมีความสำคัญคือให้เป็นจุดมุ่งหมาย นั้นไปทำความดี ไปทำความเพียรไปทำกุศลไปทำบุญกัน นะแล้วก็สบาย กลับมาแล้วก็มีแต่ความอิ่มเอมทั้งใจทั้งกาย นะมีแต่ความสบายๆอยู่ได้มาจนถึงปัจจุบัน ฉะนั้นที่เราอยู่เย็นเป็นสุขถึงปัจจุบันนี่คือเพราะเราทำของเรามาทั้งนั้นเลยคุณโยม เมื่อวานนี้ท่านพลโทสุภโชคสัมปัตตนิต ท่านก็ไปเอารูป อาตมาภาพมาตั้งแต่สมัยนู้นเนี่ยตั้งแต่บวชเณรไม่รู้ท่านไปเอามาจากไหนนะ ไอ้ตัวเจ้าของไม่ค่อยมีหรอก มาแล้วก็แล้วไปแต่ว่าตัวท่านเองท่านไม่รู้ว่า ไปเอาจาก Facebook หรือว่าไปเก็บเอาไว้หรือว่าไปถ่ายภาพมาจากแห่งหนใดโอ้เยอะเชียว ก็มาลำลึกนึกถึงดูว่านะ อุโบสถที่เราได้บวชเณร ก็ตั้งความปรารถนาตั้งแต่เป็นเณรน้อยนะเนี่ยว่าจะได้พัฒนาให้ หลังจากนั้นก็มาสำเร็จซะตอนเป็นพระคุณโยมพอบวชพระพรรษา2พรรษา3ก็ได้พัฒนานะปิดทององค์หลวงพ่อพระพุทธศรีชัยมงคลพระประธานที่อุโบสถ ที่นครนายกเนี่ย ก็ได้สำเร็จหลังจากนั้นก็บูรณะอุโบสถนะทุกวันนี้ก็งดงามนะสว่างไสว งั้นทุกสิ่งอย่างเนี่ยเราก็นึกว่าเอ๊ะ ก็คงเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะ เห็นภาพมายาวไกลว่าเราเองก็ใช้เวลามายาวไกลในการที่จะได้มุ่งหน้า มาในเส้นทางธรรม เนี่ยตั้งแต่เป็นเณรน้อยก็ยอมบวชเณรแต่ ใส่แว่นหนาเชียว อายุราว 12-13 ประมาณนั้น เนี่ยแล้วก็นั่งพับเพียบอยู่ที่หอระฆังเพราะหน้าที่นั้นก็ต้องตีระฆังทุกวันไปคือท่านใช้เณรตีระฆังทุกวัน เนี่ยแล้วก็สอนตีเป็นจังหวะ นะสอนมาตั้งแต่วัยเยาว์วัยเณรนั่น แล้วก็อยู่ติดวัดมาเรื่อยเลย งั้นเราจึงได้เห็นว่าโอ้ความผูกพันมันมากมี เส้นทางเดินทางนี้แหละจะทำให้เรานั้นมีความผ่องใสท่านก็ปูทางไว้ปลูกฝังไว้ ให้เรานั้นมีความมั่นคงสืบไป แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสรรสร้างนะหรือสร้างสรรค์เอาไว้ ข้าวของเครื่องใช้ก็ครบครันก็ยัง คือมีทั้งหมดทั้งมวลในสมัยนั้นก็สร้างกัน ฉะนั้นเราทำของเรามาทุกวันจิตนั้นก็มีแต่ความผ่องใส พอถึงวันนี้เราเดินมาในเส้นทางที่เรียกว่ายาวไกล ความเจริญทั้งหลายก็ตามติดให้นะ ไปแห่งหนใดก็มีแต่ความเบิกบานคุณโยม นะไปแล้วมันก็มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขอยู่แล้วมันก็มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ฉันนี่แหละอยู่แห่งหนใดจนสายยินโยมคือตรงนี้ ฉันญาติโยมก็เช่นเดียวกันมุ่งมั่นแต่คุณโยมนะคุณงามความดีทำไว้บ้านเรา อยู่กันตรงนี้นะถึงข้างบ้านเองจะเป็นเช่นไรตัวเราเอาดีนำหน้าไว้ ทำประโยชน์ไว้เกื้อกูลไว้ให้ไว้ ข้างบ้านเขาเองเขาก็ต้องรู้แก่ใจ นะ อยู่ร่วมกันก็ต้องมีความอภัยแก่กัน ที่เราให้ไว้ ได้ประโยชน์ นะวันหนึ่งวันใดเราเกิดพลาดพลั้งนะไม่ทันได้อยู่บ้านแล้วมีคนมาแวะมาเวียน นะเขาก็จะได้ช่วยดูช่วยแลให้ ไม่ใช่ช่วยขนนะมีนะเดี๋ยวนี้อันตรายคุณโยมบางคนช่วยขนเขาสิซ้ำไป นะนึกว่าเขามาย้ายของให้ย้ายบ้านให้อ้าวก็ไม่ถูกกันนี่ ก็เลยอ้าวได้เวลาพอดีจะได้ไปใช่พ้นๆเสียช่วยเขายกซะหมดเลยยกเขาไปเกลี้ยงเลย ยกของเขานะไม่ใช่ยกของเราว่างั้น <coughs> ก็เป็นอย่างนี้ พอถึงเวลาเจ้าตัวกลับมาดูอ้าวว่าทำไมเป็นอย่างนี้ ใครก็จะไปรู้กับเราด้วยเนี่ยเพราะก็เราไม่ได้ปูทางไว้ แต่ถ้าปูทางไว้ดีซะแล้วเนี่ยใครจะแวะมาใครจะเวียนไปเขาจะกริ้งก้างถามไถ่ บอกเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เจ้าของบ้านก็ไม่อนุญาต ขวางให้ซะอีกนี่เพราะเป็นเพื่อนบ้านกัน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ฉะนั้นขึ้นชื่อความดีเนี่ยทำไว้ทุกวันก็ยัง มีแต่ความประเสริฐนะบังเกิดขึ้นซึ่งความสุขสันต์ทั้งจิตของเราเองก็มีความใสสะอาดเกิดขึ้นทุกวัน พูดถึงเรื่องความสะอาด นะบางคนก็บอกแม่ต้องปัดกวาดเช็ดถูทำทุกวัน ลกมันเลอะอีกแล้วเปรอะอีกแล้วนะหรือใบไม้ที่มันหล่นอีกแล้วนะอย่างฤดูนี้เป็นฤดูที่ ลมพัดแรงแล้วก็ใบไม้ก็จะหล่นลงมา เราก็เก็บก็ทำก็กวาดก็ถูก็เช็ดไป นะเราก็ทำของเราอย่างนี้ เป็นการออกกำลังกายคุณโยม นะถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วก็เป็นการได้ฝึกความอดทนของเราความภาคเพียรที่มีเพราะกิเลสที่มันเกิดขึ้นก็เป็นแบบนี้แหละ มันเกิดขึ้นในทุกนาทีเกิดขึ้นอยู่ร่ำไป เราก็ต้องคอยยับยั้งชั่งใจคอยปัดกวาดเช็ดถูทำคอย ดูแลกิเลสของเราให้มันน้อยลงน้อยลงให้มันใสขึ้นใสขึ้นอย่างนี้ งั้นทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราเข้าใจในวิถีเนี่ย ความขยันอย่าได้เกลียดคร้านนะให้ขยันมากมีไอ้ความเกลียดคร้านก็ต้องลาที เราทุ่มเททำไปเรื่องพวกนี้เดี๋ยวมันมีความดีของมันเอง ไม่ใช่ปล่อยปละแล้วเฮ้ยมันตกอีกแล้วเลอะอีกแล้วปล่อยมันเลอะไปเลย กลายเป็นหมักหมมไป นะคนจะมาคนจะไปคนเห็นเข้าก็รู้ทันทีอ้าว ทำไมปล่อยปละละเลยซะได้นี่เป็นอย่างนี้ นั่นถึงแม้มันจะหล่นของมันหน้าที่เราก็กวาดของเราต่างคนต่างทำหน้าที่นะหน้าที่หล่นเป็นของเขาหน้าที่กวาดเป็นของเราก็ทำไป ตามเวลาที่เราจัดสรรไว้อย่างนี้เพราะมันมีข้อวัดนี่ ถึงเวลาเช้าอย่างเมื่อเช้านี้ก็เหมือนกันนะตอนที่จะลา นะญาติโยมที่สำนักเนี่ยนะบอกเดี๋ยวจะมาลพบุรีเนี่ย ท่านก็รู้หน้าที่ถึงเวลาท่านบอกเดี๋ยวไปแปลงนั้นเดี๋ยวทำแปลงนี้เดี๋ยวดูแลตรงนั้นตรงนี้แบ่งหน้าที่กันชัดเจน นะแม่ชีก็ดูแลเรื่องของเนกขมะศาลานะหลังใหญ่ดูแลปัดกวาดเช็ดถูทำไป ข้างบนก็รูปหนึ่งข้างล่างก็รูปหนึ่งท่านก็ดูแลให้เต็มที่ฝ่ายครัวก็ดูแลครัว นะฝ่ายสถานที่ก็กวาดเช็ดถูทำมากมี นั้นทั้งหมดทั้งมวลเขาก็วางงานไว้ให้อย่างดีเราเองเห็นความตั้งใจความเพียรเหล่านี้ก็สบายใจ นั้นอยู่ก็ร่มเย็นเป็นสุข นะบิณฑบาตมาก็ถามว่าพอฉันกันไหม นะก็ปรากฏว่าอยู่กันน้อยเพราะช่วงนี้ไม่มีคอร์สอะไรอยู่กันน้อยก็พอดีพอดี ก็สบายสบายอยู่แบบนะต่างคนต่างถ้อยทีต่างคนต่างอาศัยซึ่งกันและกัน ก็อยู่เย็นเป็นสุข จนทุกคนต่างมาพัฒนาความดีของตัวเองอยู่ พอต่างคนต่างทำไอ้ดีคนเดียวมันก็แค่นั้นแหละ แต่พอหลายๆคนพัฒนากันให้เกิดความดีมันก็ยิ่งเกิดเป็นราศีขึ้นมา มีราศีราสันแม้กระทั่งญาติโยมเองเมื่อเช้าก็เหมือนกัน ท่านก็มาใส่บาตรนะกุศลเกิดขึ้นเร็วพลันเพราะมาใส่บาตรทำบุญนั้น ก็มาช่วยกันจุนเจือ นะบางคนนี่อยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จในเรื่องทั้งหลายแต่บางคนไม่ว่าจะหญิงและชาย ช่วยเหลือเกื้อกูลกันทั้งนั้นนะคนอยู่เบื้องหลังเนี่ยบางทีเขาไม่ได้มีชื่อนะ ไม่ได้เอาชื่อออกมานะไม่ได้มาอ้างถึงหรือว่ามาพูดถึงแต่ท่านก็มีความสุขล้ำเป็นกำลัง เนี่ยภาพเองก็อาศัยนี่แหละอยู่ทั้งเบื้องหน้าอยู่ทั้งเบื้องหลังก็ชวนกันแล้วก็พูดกันแล้วก็สอนกันแนะกัน ว่าทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะสำคัญทั้งหมดแหละคุณโยม เพราะอะไรเพราะต่างคนต่างช่วยกัน ฝ่ายปลูกต้นไม้เอาไปหาต้นไม้มานะฝ่ายปฏิบัติธรรมหาตำรับตำราหาหนังสือสวดมนต์มาให้ ดูแลงานมุ้งเดี๋ยวจะได้นะคลุมมุ้งให้มันเรียบร้อยแล้วก็นะจะได้ปฏิบัติยาวไกล ก็แบ่งสรรปันส่วนไปมันมีทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปเพราะว่า หลายคนหลายท่านสามัคคีกัน นะฝ่ายครัวก็ดูแลครัวไป นะทุกคนก็มีทีมงานกันอย่างนี้นั้นต่างคนต่างมาทำความดีมาพัฒนาความดีให้ตนเองเกิดมี ความสุขสันต์ ท่านพอดีหลายๆดีมันอยู่รวมๆกัน มันก็เลยทำให้การบริหารจัดการนั้นเนี่ยก็ลงตัวคุณโยมสบายสบาย นะมีความสุข อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าต่างคนต่างร่วมด้วยช่วยกัน หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยกันไว้ บางทีการอยู่ร่วมกันมันก็มีบ้างละที่ไม่ถูกจริตไม่ถูกจิตถูกใจอาจจะกระทบกระเทือนกันบ้างแต่ก็เอาละ เน้นเรื่องการให้อภัยเอาดีนำหน้าไว้มองเห็นสิ่งใดก็เห็นในความดีกัน บอกดีแล้วดีแล้วดีแล้ว นะฮะก็เท่านั้นเอง ฉะนั้นความดีพัฒนาทุกวันดีกว่าเมื่อวานนั้นก็ยังทำได้นะ อย่าไปคิดว่ามีแค่ดีวันนี้นะแล้วก็ดีที่สุดแล้วแต่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดแล้วคือไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าดีตั้งแต่เมื่อวานนี้ดีวันนี้แล้วดีล่วงหน้าไปแล้วก็ดีไปถึงภายภาคหน้าไว้ อันนั้นแหละมันพัฒนาได้อยู่แล้วถ้าเราตั้งใจจะทำ งั้นความดีมันพัฒนาได้ทุกวัน กิเลสทั้งหลายเนี่ยที่มันเกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจเราได้เนี่ยมันก็ยังพอกพูนของมันได้ทุกวันนะ เราจะไปนึกว่าโอ้ยมีแค่นี้แหละหมดกันจบกันไม่มีหรอกเดี๋ยววันหนึ่งกระทบใหม่มันก็เกิดใหม่อีก มันก็หมุนเวียนโอ้ถ้ามาเรียงตัวกิเลสว่ากี่ตัวกี่ตัวเนี่ยโอ้มหาศาล นะ ฉะนั้นเราเองก็ต้องรู้ในเรื่องการจัดการ นะเราก็เพิ่มในเรื่องของปริมาณความดีไว้ ถ้ากุศลมันมากอกุศลมันก็น้อยไป ถ้าบุญมันมากบาปมันก็น้อยไปเพราะขณะที่เราสรรสร้างในส่วนของความเป็นบุญไว้บาปมันก็จะหดหาย ถ้าเราทำความดีไว้ด้วยความเพียรที่เราตั้งใจความเกียจคร้านใดๆก็หายไปเช่นเดียวกันความเลวก็หายไป อย่างมันทำได้ ส่วนหนึ่งส่วนใดเนี่ยถ้าเราเอาซะจริงจังเนี่ยมันก็ค่อยๆมีกำลังของมันอย่างนี้ กำลังบุญกำลังกุศลกำลังความดี มันก็หนุนนำชีวิตให้ชีพนี้ของเราเนี่ยหรือชาตินี้ของเราเนี่ยมันมีแต่ความสุขีอยู่ร่ำไป มองข้างหน้าก็มีหวังมองย้อนกลับข้างหลังก็มากสุข นะพอเราทำของเรามาเนี่ยมันก็ปลุกให้เราสามารถจะพิจารณาได้ นั้นเส้นทางเดินไม่ว่าเราจะเดินเส้นทางใด บางคนบอกอุปสรรคจะขัดขวางจะกั้นขวางมากมายพอถึงเวลาเอาความดีนำหน้าไว้ มันก็แพ้พ่ายกันเยอะอุปสรรคทั้งหลายมันก็ค่อยๆถอยถอยถอยไป แพ้พ่ายความดี นั้นอยู่แห่งหนใดชนไซยินยมนะคำว่าชนไซยินชมก็บอกว่าเมื่อว่าโยมทั้งหลายเนี่ยจะไปปฏิบัติธรรมที่ไหนจะไปวัดนั้นเราเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนตั้งอกตั้งใจเนี่ยเขาก็ชื่นชมกันทั้งนั้น จะมาวัดนี้จะมาสำนักนี้เขาก็ชื่นชมแต่เราเป็นคนปฏิบัติด้วยความตั้งใจ ไปก็สำรวมระวังรู้จักในการวางกำลังของตนเองไว้ ไปแล้วก็มีความเจริญไปแล้วก็งอกงามไพบูลย์อยู่ร่ำไปไม่ว่าจะไปปฏิบัติแห่งหนใดเนี่ย เราก็พกความดีไว้ ท่านไปปฏิบัติที่ไหนมาพอเล่าความมาโอ้สมัยก่อนมาที่นั่นที่นี่ วันนี้มาลองซิว่าที่นั้นเป็นอย่างไรตรงนี้เป็นอย่างไรก็จะได้พิจารณาให้ดี ทุกอย่างถ้าเราดีอยู่แล้วนอนหลับตรงนั้นตรงนี้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขอย่างไม่ต้องกลัวอะไร คนที่หวาดกลัวเพราะว่ายังรู้สึกว่าตนเองยังดีไม่พอ ถูกไหมล่ะคนกลัวตายอย่างนี้นะกลัวว่าตายแล้วจะไปที่ที่มันไม่ใช่สวรรค์ไม่ใช่สุคติ ด้วยเหตุที่ว่าบุญของเรานั้นดูว่าจะทำน้อยก็เลยกลัวอยู่ในเรื่องพวกนี้แต่คนที่เขาไม่กลัวเลยเพราะเขามั่นใจเต็มที่ว่าเขาทำเข้ามามากมี นะและจิตของเขาก็ดีไม่มีอะไรที่ต้องกังวล และเขาอยู่ได้ทุกที่ก็เยอะ พระสงฆ์เราเนี่ยเวลาไปปักกลดไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจะเป็นป่าช้า หรือว่าจะเป็นที่รกร้างที่ใด ท่านก็มีในเรื่องของใจที่มุ่งมั่น เชื่อในความดีที่ท่านทำไว้เป็นอเนกอนันต์ท่านจึงสามารถอยู่อย่างนั้นเนี่ยได้อย่างร่มเย็น บางคนก็มาถามนะ เจออะไรบ้างไหมเดี๋ยวไปแขวนกลดอยู่ในป่าเนี่ยเจออะไรบ้างไหมของดีเจอผีหักคอเจอผีมาขอไหม สารพัดเรื่องว่าอย่างนี้ แต่บางคนก็เป็นอย่างนั้นนะ เธอไปแล้วความหวาดหวั่นมากมีแต่ไอ้ตัวของคนที่จิตดีๆไปอยู่ทุกที่นะคุณโยม แม้กระทั่งสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเขาก็ยังไม่มาเบียดเบียนเลยนะ บางครั้งเนี่ยเราเดินข้ามงูไปเลยนะไม่รู้เรื่องหรอกนะว่ามันเป็นงูไม่ได้คิดอะไร มันก็อยู่มันอย่างนั้นนะเราก็ข้ามมันไปอย่างนั้นต่างคนต่างก็ อาจจะอยู่ใกล้ชิดกันแต่ก็ไม่ได้ทำร้ายกันเพราะมันไม่มีกรรมไม่มีเวรมาผูกไว้ ก็แปลกบางคนว่าเอ้าเราข้ามมายังไงมัน สมัยเด็กๆเนี่ยมันมีไอ้ตัว อะไรแมวน้ำหรือยังไง เขาว่ามันมีพิษนะถ้ากัดกันไปแล้วก็เรียบร้อยมันมาวิ่งวน3รอบแล้วก็เป็นเด็กน้อยตอนนั้นก่อนจะบวชเณรด้วยซ้ำหรืออาจจะบวชเณรเสร็จแล้วจำไม่แน่ใจ ต้องให้โยมแม่เล่าให้ฟัง แต่มันก็มายังไงไม่รู้มันก็วิ่งรอบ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 3รอบแล้วมันก็ไป ไอ้ทั้งแม่ก็โหตกใจห่วงใยกลัวแล้วลูกของตนเองโอ้โดนกัดแล้วจะเป็นอย่างไรกัน คือมันไม่มีกรรมไม่มีเวรต่อกันแล้วมันก็ไม่มีอะไรต้องเบียดเบียนกัน เราเองก็ แผ่เมตตา นะนั้นทุกสิ่งอย่างอย่างที่ว่ามันก็อยู่รอดมาได้ โรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นนะเรารู้จักในการที่จะดูแลเนื้อดูแลตัวรักษาแล้วก็หยูกยาที่มีก็ค่อยๆทยอยบริโภคไปเดี๋ยวก็หาย ฉะนั้นพอถึงเวลาโรคหายเราก็ต้องพัฒนาตัวเองอีกเดี๋ยวก็มีภูมิแล้ว นะมีภูมิที่เราจะได้ต่อยอดไป นะบางคนเป็นแล้วก็มีภูมิแล้วแต่บางคนเป็นสัก 2-3 รอบนะเดี๋ยวนี้ คือเดี๋ยวนี้มันมีเพิ่มขึ้นนะปริมาณเพิ่มขึ้น ฉะนั้นถามเราว่ามันเป็นกรรมเป็นเวรอะไรมันก็คงเป็นเหตุเป็นปัจจัยนั่นแหละนะเราถึงได้น้อมนำไม่งั้นเราก็ไม่เป็นหรอก บางคนไปด้วยกันนะ ติดกันเฉยเลยบางคนไม่ได้ไปกับใครเลยติดเองก็มีนะโรคภัยไข้เจ็บทุกวันนี้มันมาทางอากาศได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เอาแล้วเป็นแล้วก็รักษาแล้วก็ดูแลเราไปเอาจิตเอาใจของเรามุ่งมั่นไว้ เดี๋ยวก็หายนะงั้นทุกอย่างที่เป็นได้มันก็หายได้แต่ต้องบริหารจัดการให้ดีเท่านั้นเอง งั้นอย่าไปท้อแท้อย่าไปทุกข์กับมันนะอย่าไปท้อถอย เรามุ่งมั่นเอากุศลนำหน้าอย่างนี้ เมื่อกุศลมันมากซะแล้วความหวั่นไหวก็ไม่มีนะความหวั่นกลัวความหวั่นเกรงใดๆก็ตามทีมันก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงไป แต่บางคนที่กลัวก็อย่างที่บอกเพราะเราไม่รู้นะเราไม่รู้ว่าในอดีตแหมเราเนี่ย พิจารณาดูแล้วไม่รู้ว่าเราเนี่ยมันดีตรงไหน บางคนค้นหาความดีตัวเองไม่เจอเลยนะประวัตินึกไปนึกไปหาความดีไม่ได้เลยสักอย่างเดียว ก็เพราะไม่มีใครช่วยชี้ช่วยแนะให้ นะแต่ถ้าคนที่เขาพิจารณาอยู่ร่ำไปนะนั่งภาวนาอยู่เขาจะพิจารณาได้ว่านึกได้หมด ถามว่าคนที่ทำความดีด้วยความตั้งใจเนี่ยคือมีเจตนาด้วย มันจะรู้ตัวเองหมดนะคุณโยมว่าเราทำอะไรอยู่สติมันอยู่กับความดีที่พรั่งพรูเราก็ทำของเราอยู่อย่างนี้ มันจึงผ่องใสแต่ถ้าทำแล้วส่งเดชไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ทำอะไรไปเอ๊ะฉันทำอะไรของฉันไป <coughs> ดีไม่ดีไม่รู้เลย ก็เป็นเพราะบางทีก็ทำตามๆกันไปสติก็ไม่มีความจำได้หมายรู้ก็ไม่มี ก็เป็นอย่างนั้นไปแต่เอาละนะให้เราตั้งอกตั้งใจบางคนเนี่ย ผ่านแล้วก็แล้วกันเอาปัจจุบันไว้พอปัจจุบันเราทำมุ่งมั่นทำดีใหม่ พอทำดีในปัจจุบันไว้เนี่ยความที่เรามั่นใจมันจะมากมีคนเดียว เพราะอดีตไม่รู้หรอกเหมือนกันเนี่ยถ้าเราถามว่าชาติก่อนเอ่ยชาติที่มันย้อนหลังกลับไปลึกๆเอ่ยไม่รู้เลยซ้ำมาทำอะไรมาบ้าง นะถ้ามันรู้มันอาจจะขี้เกียจก็ได้เออฉันทำมาเยอะแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้วไม่ทำแล้ว นี่มันไม่รู้ก็เลยตุนไว้ เพราะไม่รู้ก็เลยทำต่อไป กันไว้เป็นเกราะป้องกันไว้นี่เต็มที่ และเมื่อเราพัฒนาได้เนี่ยนะมันก็จะเป็นการดีชีวิตของเราเองอยู่อย่างสุขีก็เพราะว่าความดีมันคุ้มครองเรา บางคนนึกว่าโอ้ยของดีคุ้มครอง <coughs> นะ ก็เลยไปทำหน้าทองนี่ทุกวันนี้ไม่เอาหน้าแล้วนะเอาหลังทองก็มี ปนะนะหลังทองก็ได้แต่จริงๆเขาใช้ภาษาที่มันอาจจะหยาบกว่านี้หน่อยนึง แต่ก็เอาละทำความเข้าใจ ว่าเพราะเรานะไม่มั่นใจเราก็เลยต้องให้เขาทำให้ เพื่อเรียกความมั่นใจของตัวเองทั้งๆจริงๆแล้วก็ตัวคนเดิมนี่แหละ แต่ขาดคือความมั่นใจ ถามว่าค้าขายเนี่ยหน้ายิ้มยิ้มพูดเพราะราคาที่มันลดลงได้ต่อรองกันได้เนี่ย คนก็เข้าหา แต่เกิดไปปิดมาเต็มหน้าเลยแต่หน้าตาโอ้ดุดันนะแถมวาจาก็ยังโอ้มะนาวไม่มีน้ำใครก็จะเข้าหาประโยชน์ นะมันก็ ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลย งั้นนะค้าขายทั้งหลายมันก็ต้องยิ้มไว้ก่อน นะลูกค้าต่อรองก็ต้องหัด นะดูทีท่า ถ้าไม่ใช่ว่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สักอย่างเดียวเลยยืนด้วยราคาถึงเวลาคนที่เขามาหาก็โอ้ ใส่หน้า ว่าแม่ค้านี่ไม่มีน้ำใจเหมือนกันนะบางทีคนต่อเขาก็อยากจะได้สักนิดนึง เราเองก็ต้องรู้ว่าเนี่ยเขาซื้อเยอะซื้อน้อยแค่ไหน ต่อบ้างนะไม่ใช่ต่อจนแทบขาดใจนะเอาเป็นว่าต่อแล้วมันไปได้ยาวไกลก็ว่ากันไปอันนี้เป็นกลยุทธ์ของแต่ละคน งั้นถ้ายิ้มอย่างนี้แล้วก็หน้าตาดีด้วยยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาดีด้วยคนก็มาชิดใกล้ มันก็เป็นอย่างนั้นอันนั้นไม่ต้องไปปิดทองที่ไหนเลยทั้งหน้าทั้งหลังเพราะเราทำความดีเป็นกำลังฉะนั้นในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยทำไปเถอะคนเดียว มันได้ผลลัพธ์กับตัวเราเองเท่านั้นเลย เนี่ยฉะนั้นเรื่องที่เราไม่มั่นใจเราจึงไปหาพิธีกรรมพิธีการมาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้หากว่าเรามั่นใจมากมีซะแล้วพิธีการเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะกินเงินเราได้ เนี่ยที่เขากินเงินเราได้ก็เพราะไอ้ความไม่มั่นใจเนี่ยความหวั่นไหวว่ามันได้หรือไม่ บางคนติดตรงนี้ก็อย่างเรื่องความไม่มั่นใจในตัวเอง งั้นถ้าเข้ามาภาวนาเข้ามาปฏิบัติธรรมในพระสงฆ์ท่านก็จะคอยนำคอยชี้ให้ ว่าเราภาวนาแล้วสิ่งใดเกิดขึ้นกับเราในขณะที่เรานั้นได้เห็น อันเป็นเหตุเป็นปัจจัยเราจะรู้ทันทีว่าโอ้เราเนี่ยทำอะไรมาบ้างมันก็จะโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราจะทำอะไรต่อไปบ้างนะเราก็จะเห็นแนวทางแห่งความดีมันก็จะนึกเห็นนะในสิ่งนั้นสิ่งนี้ชัดเจนนะมันเกิดมีขณะที่เรานั้นกำหนดรู้แล้วก็ภาวนาไป งั้นไม่งั้นเราไม่เห็นหรอกคุณโยม <coughs> นะถ้าไม่มีเวลาว่างๆมาปฏิบัติบ้างเนี่ยก็จะก้มหน้าก้มตาหาแต่สตังค์มันก็จะเป็นอย่างนั้นได้ แต่ถ้าเกิดเรามีเวลาปฏิบัติไปเราจะรู้ความดีความเลวความร้ายของตัวเราเองได้เนี่ยแค่ที่เหลือก็คือแก้ไขปรับปรุงเท่านั้นเอง <coughs> เพิ่ม <coughs> เติมความเป็นกุศลไว้ เพิ่มเติมความเป็นบุญไว้นะละความเป็นบาปไปละอกุศลไป ก็ต้องทำก็เราอย่างนี้ปัดกวาดเช็ดถูทำจิตของเราให้ใสสะอาดปราศจากในเรื่องของความขุ่นเคืองที่มี
12 นาฬิกา
นะนั้นอยู่ในเวลานี้แล้วก็ให้มันมากมีซึ่งความสุขใจนี่ก็เตือนแล้ว 12 นาฬิกาแล้ว อ้าวได้เวลาแล้วคุณโยมวันนี้ก็ฝากไว้นะเรื่องว่าขอ <coughs> ให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นอยู่เย็นเป็นสุขนะมั่งมีสีสุขรุ่งเรืองประสงค์สิ่งใดไม่เหลือวิสัย ขอจงสำเร็จผลดังใจปรารถนาทุกประการเถิดอายุวันโนสุขังพระหลังเดี๋ยวฟังอีกครั้งหนึ่งรอบค่ำที่จังหวัดลพบุรีคุณโยมนะขอโมทนาบุญกับทุกท่าน นะขอเจริญพร